EP หยังเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อโทรศัพท์ผมก็ฮ้อนพี่น้องตัดปีแล้วพี่น้องเอ้า บ่ต้องมี EP ครับพี่น้องเอาตอนจบอีหลีก่อนครับพี่น้องรวบหัวรวบหางเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อ โทรศัพท์ผมฮ้อนแฮงครับผม มา พร้อมกับเสียบสมองใส่เพิ่งลบโอ้อย่างเร็วพี่น้อง พอมา ลูก บ่ไหวแล้วว่าซั่นบ่ไหวแล้วว่าซั่นพ่อว่าบ่ไหวแล้วว่าซั่นสู้บ่ได้แท้ว่าซั่น พ่อเลยพาถอยถอยถอยแหงมาเรื่อยแหงมาแล้วแหงมาเรื่อย แล่นลูกแล่นพ่อมาแล่นลูกแล่น อ๋อผมก็ง่ายพ่อก็ตกใจมันกันตำผมล้มผมก็ตกคูดแท้ทวนตกน้ำนี่ <laughs> หน้านะพี่น้องหน้าเขานะ จังหวะแล้วแบบ แบบมันแหงมาเรื่อยนะพี่น้องมันแหงมาเรื่อยแหงพ่อผมนะพ่อก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิตำลูกหรอกจังหวะนั้นรถแนมบ่ทันฟ้าวเนาะ ผมก็ บ่เอะใจว่า มันมารูปแบบนี้เนาะผมก็เป็นเด็กน้อย ดันมันก็ตกน้ำตกคูนแท้กัน ตามคือกัน พ่อก็ บ่หนีพ่อก็แล่นอยู่แล่น ก็สิฮู้ว่าลูกเจ้าของตกคูนแท้น่ะ แล่นหันหลังมาหาผมบัดนี้มาเอาผมขึ้นนะ จูงแขนผมขึ้นมา ผ่านแล่นเดี๋ยวพี่น้องว่าตั้งหลักได้พี่น้องแล่น แล่นหันแล่นหันโอ้ พ่อแล่นหน้าแล่นแล่นตามพ่อพ่อก็เลี้ยวหาผมเรื่อยเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังเรื่อยๆ เป็นห่วงผมล่ะเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังเรื่อยแล่นหันหันหันแล่นตุ้มตามตุ้มตามแล่นบุกคูนแท้เลยพี่น้องคูนแท้ก็มีน้ำแน่บ่มีน้ำแน่มั่วเลยพี่น้องเจอกันได้ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องแล่นมาแล่น ดิ้ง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  ตรงน้ำตับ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 ไปเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้อง สุดยอดในชีวิตเลยพี่น้อง หลายปีเลยพี่น้องในท่าเรื่องนี้พี่น้องเด้อ แล้วก็ พากันแล่นมาฮอดหม้องนั้นแล้วพี่น้องหม้องที่ หม้องพักนั่นแหละหม้องพักเฮาข้างทางหม้องเก่านั่นล่ะหม้องล่ะหม้องที่เฮา พักแรมกันนั่นล่ะ ถ้าตัดไปก็คือ โทรศัพท์ผมฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคลิปสุดท้ายพี่น้องผมบ่ไหวแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ผมเริ่มฮ้อนแล้ว ก็ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้อผมก็จะลงจนกว่าจะฮอด3นาทีหมดแล้วพี่น้องถ้าบ่ฮอดก็แล้วไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะจึงสิได้คลิปยาวพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องจริงพี่น้องนะผ่านมาหลายสิบปีครับพี่น้อง ตั้งแต่ผมพุ่นละ อยู่ ประถมพุ่นละ ขอบคุณการติดตามพี่น้องเด้อ ก็ผ่านเข้ามุ้งแล้วมุดเข้ามุ้งเด้บัดนี้ มุดเข้ามุ้ง บ่ได้สนหยังแล้วแต่บ่ได้กลับเรือนเด้อบ่ได้กลับ มุดเข้ามุ้งเลยพากันนอน นอนไปนอนมาจน เอกเอกเอ กเลยอะพี่น้องสอดแจ้งจังปังพี่น้องหลับสบายทั้งพ่อทั้งลูก <laughs> บ่ได้หนีกลับบ้านนะพี่น้อง <laughs> ตั้งหลัก วันนี้นี่ตายแท้ โอ้ยงึดหลายพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องจริงพี่น้องเด้อ บ่เชื่อไปถามพ่อผมได้ครับผมเรื่องจริง เห็นกับตาเลยครับผมพี่น้อง เพราะแต่น้อยผมมักเป็นคนที่มัก ไปหาปูหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีหลายเรื่องอยู่ผมสิมาเล่าพี่น้องฟัง เรื่องไปเดี๋ยวเอาเรื่องนี้จบก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเล่าเรื่อง ไป หาหนูไต่หนูกับพ่อใหญ่ นอน อยู่ในป่าถ่าพ่อใหญ่คนเดียว หลอนๆให้พี่น้องฟัง ถ้าติดตาม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม พอฮอดแจ้งแล้วผมกับพ่อผมก็ได้พากันกู้เบ็ดกู้ปลากลับบ้านเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็รวบหัวรวบหางก็หลายคลิปเลยพี่น้องขอบคุณการติดตามที่รับชมจนจบทุกคลิปครับผมหรือบ่จบก็บ่เป็นหยังขอให้มาเบิ่งกับพ่อครับผมขอบคุณมากๆครับพี่น้องร่ำรวยทุกคนพี่น้องเด้อสวัสดีครับขอบคุณครับผม